ภารกิจต่อไปนะครับ CJ ก็รู้สึกเสียใจนิดนึงนะครับที่ไปฆ่าไรเดอร์ตกน้ำนะครับแต่ว่าไรเดอร์หายไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็ซีซ่านะครับก็มาปลอบใจ CJ นะครับว่าบ่เป็นหยังดอกอายเรื่องมันก็ผ่านมาแล้ว แล้ววูซี่ก็เข้ามาปลอบใจ CJ เป็นอีกคนนะครับจัดการน้ำมันน่ะดีแล้ว แต่ว่าตอนนี้นะข่อยอยากให้เจ้าไประเบิดโรงผลิตแป้งของสุมันแน่มันอยู่ไกลๆนี่ละกะเอารถที่ติดระเบิดไปวางระเบิดมันเลย แล้วลูกน้องของวูซี่ก็โทรมาบอก CJ นะครับว่าให้ไปเอารถที่อู่รถที่หนึ่งนะเดี๋ยวส่ง location ไปให้นะแต่ว่า CJ ก็บอกว่าคือบ่บอกแต่แรกมาโทรบอกข่อยหยังเปลืองเงินซื่อๆโอเคเดี๋ยวข่อยแล่นไปเอา แต่ว่า CJ ไม่แล่นนะครับก็ CJ ก็เหาะมาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เข้า cutscene เป็นอย่างเท่เลยนะครับแล้วก็ CJ ก็ได้พบช่างที่กำลังติดตั้งระเบิดใส่รถคันนี้ให้อยู่นะครับแล้วก็ขอขึ้นรถไปเลยนะกันนะครับแล้วก็ช่างคนนี้ก็แนะนำว่าให้ฝ่าวออกมาเด้อเท่าเจ้ากดระเบิดแล้วบ่ซั่นเจ้าสิเละเป็นขี้เลยเด้ แล้วก็ให้เราขับรถมาที่โรงงานผลิตแป้งเลยนะครับ ก็จัดการพวกนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้พวกมันเปิดประตูให้นั่นเองนะครับ จะใช้อุบัติเหตุหรือว่า ลงมาต่อยเลยก็ได้นะครับ แต่ว่ามันตายยากนะครับ ขอลงมาต่อยเลยแล้วกันนะครับ ปิ้ว นี่ แล้วก็ประตูก็จะเปิดนะครับ พวกนี้ก็รู้ตัวแล้วนะครับว่า CJ จะมาบุกนะครับ ก็เตรียมตั้งรับเลยทีเดียวนะ ไปไปไปจัดการบัก CJ นี่ แล้วจากนั้นให้เราขึ้นรถไปเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็ขึ้นรถแล้วก็ขับไปเลยนะครับ ขับไปที่จุดที่เขาผลิตแป้งนั่นเองนะครับ ก็ให้ขับไปแบบไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ให้เราขับเข้ามาในโรงงานเลยนะครับ ก็ให้มาที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จากนั้นให้เรากด R เพื่อออกนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็จะปิดประตูนะครับไม่ให้ CJ ออกไปนะครับ ก็คือตันประตูนั่นเลยนะครับ แล้วก็ให้เรารีบวิ่งออกไปเลยนะครับ ไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่า CJ จะเละเป็นครี่นะครับ ถ้าไม่รีบออกมานะ แล้วก็พอออกมาแล้วนะครับ รถคันนี้ก็จะระเบิดทันทีเลยนะครับ นี่ก็เลยเป็นโจ๊กเลยทีเดียวนะครับ แล้วจากนั้นให้ CJ ออกไปเลยนะครับ จะบินออกหรือว่าจะออกทางประตูนะครับ แต่ว่าพอออกทางประตูประตูก็จะปิดนะครับ CJ เลยเหาะออกมาเลยนะครับเหาะออกมาอย่างชิวๆนะครับ เพราะว่า CJ มีพลังวิเศษนั่นเองนะครับ แล้วก็จากนั้นให้เรากลับไปที่อู่ของเราเลยนะครับ เพื่อที่จะนอนห่มผ้าชิวๆสบายๆนะครับ นี่ก็มาถึงอู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ภารกิจนี้ก็จะสำเร็จไปเลยนะครับ ผมก็เข้าจุดสีแดงก็ภารกิจก็สำเร็จเลยนะ
I warn you, I'm delicate. Pleasure doing business with you.
แล้ว CJ ก็ได้รับโทรศัพท์นะครับ อยู่ดีๆ ก็มีเสียงแปลกๆออกมานะครับ บอกให้ CJ ไปที่เมืองที่ 3 นะครับ ก็ CJ ก็ถามว่ามึงเป็นไผแน่เนี่ย แล้วก็เสียงปริศนาก็บอกว่าบ่ต้องฮู้อยากฮู้ก็มาตามที่เฮาบอก
Hello?
แล้วจากนั้นเจโรก็โทรมาบอก CJ นะครับว่าให้ซื้ออู่รถใหม่นะครับมันตอนนี้นะอู่รถเฮานะมันเก่าแล้วก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละไปซื้อให้แน่ก็อยากได้อู่ใหม่แล้วจากนั้นให้เรามาซื้ออู่รถวางคาสเลยนะครับก็ 50,000 เหรียญเลยทีเดียวนะครับก็ต้องมีเงิน 50,000 เหรียญก่อนนะครับถึงจะซื้อที่นี่ได้นะแล้วก็เราก็ต้องทำภารกิจ Back to School ด้วยนะครับถ้าไม่ทำก็ไม่สามารถซื้ออู่รถวังคาได้นั่นเองนะครับภารกิจต่อไปนะครับเคดดี้ก็เห็นพวกพี่ๆกำลังเล่นไพ่กันอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็บอกว่าไม่ทำงานทำการเลยนะพวกพี่ๆนะคือบ่เฮ็ดงานเฮ็ดการในนั่งสิมานั่งเล่นไพ่อยู่นี่แล้วก็เคดดี้ก็โบกหัวสั่งสอน CJ ไปเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ซีโร่ก็โผล่มาพอดีนะครับแล้วก็แนะนำอุปกรณ์ในการขโมยรถด้วยนะครับแต่ก็ไม่มีใครอยากไปขโมยนะครับ CJ ก็ต้องไปเองนะแล้วก็ซีโร่ก็แนะนำวิธีการใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็คือมันจะตามสัญญาณโทรศัพท์ของเหยื่อนั่นเองนะครับซึ่งรถที่เราจะขโมยนะครับก็จะเป็นรถคันสีชมพูหวานแหววคันนี้เลยนะครับแล้วก็ให้เราขับรถตามสัญญาณโทรศัพท์ของเจ๊คนนี้ไปเลยนะครับแล้วก็พอเราตามสัญญาณโทรศัพท์มาได้สักระยะหนึ่งนะครับมันก็จะมีรถที่ขับหนีเราคันนี้เลยนะครับก็ให้เราชนให้เสียหลักเลยนะครับก็เจ๊คนนี้ก็จะโผล่ออกมาเลยทีเดียวนะครับมีคนจัดการมันแนวขับหนีดีแล้ว เจ้านี่ก็เข้าไปสู่รากมะม่วงเลยนะครับสำหรับเจคนนั้นนะครับแล้วก็ให้เราเอารถคันนี้นะครับกลับเข้าไปที่อู่ของเราเลยนะครับส่วนรถคันนี้ก็ทิ้งไว้นี่แหละนะครับแล้วก็พอมาถึงอู่แล้วนะครับ CJ ก็จะเอารถคันนี้เข้าไปเก็บไว้นะครับแล้วก็ตัวเกมก็จะแนะนำร้านแต่งรถตรงนี้เลยนะครับก็อ่านว่ายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตัวหนังสือมันมัวนะครับก็ดูไม่ออกเลยนะครับก็เราก็สามารถมาแต่งรถได้ทุกเมื่อเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะ ภารกิจต่อไปนะครับช่างซ่อมรถ2คนนี้นะครับก็กำลังดูเครื่องยนต์รถอยู่นะครับว่ามันเป็นอะไรมันถึงเสียนะครับแล้วก็ CJ ก็เข้ามานะครับก็เจอซีซ่าบอกว่าไปปล้นรถกันแล้วก็ CJ ก็ต้องไปกับซีซ่านะครับเพื่อที่จะหารถมาขายที่อู่นะอยู่ดีๆกับมาชวนเฮาปล้นรถเซยแล้วก็ให้เราไปปล้นรถกับซีซ่าเลยนะครับก็ระหว่างทางซีซ่าก็บอกกับ CJ ว่าคอยซีตั้งโต้อยู่เมืองซานเฟโรกับน้องสาวของอายเพราะว่าเมืองนี้นะมีความสวยงามหลายคักแล้วก็คอยก็คิดว่าคอยสิสร้างครอบครัวอยู่นี่เลยแล้วก็ให้เรามาที่อู่รถไม่ใช่อู่รถสิก็คือโชว์รูมนะครับแล้วก็ CJ กับซีซ่าก็จะขึ้นไปเอารถนั่นเองนะครับแล้วก็พอขึ้นมาก็จะเจอกับพนักงานนะครับมีหยังให้ซอยบ่ครับอยากได้รถคันใดก็เอาไปเลยครับแต่ว่าต้องจ่ายเงินมาก่อนเด้อ CJ กับซีซ่านะครับก็ไม่สนอะไรทั้งนั้นนะครับข่อยมีเงินแต่ข่อยบ่จ่ายให้เจ้าข่อยสิเอารถไปซื่อๆแล้วซีซ่าก็มีแผนนะครับก็คือออกจากหน้าต่างเลยนะครับ CJ ก็ต้องขับตามไปนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับให้เราขับตามซีซ่าไปเลยนะครับมึงอย่าขวางหน้าหมอนี่ไหมแล้วก็ภารกิจนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่ให้เราขับตามซีซ่าไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงอู่ของเรานะครับแต่ว่าซีซ่ามันจะขับอ้อมไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ระหว่างทางก็จะมีตำรวจมาไล่ด้วยนะครับแต่ว่านี่ผมใกล้ถึงอู่แล้วนะครับแล้วก็ให้เราเข้ามาที่จุดสีแดงเลยนะครับเพื่อที่จะถึงอู่นะแล้วก็ CJ กับซีซ่าก็จะขับรถมาไว้ที่อู่ของ CJ เลยนะครับแล้วก็ภารกิจนี้ก็จะสำเร็จไปเลยนะครับ ภารกิจต่อไปนะครับ CJ กับซีซ่าก็กำลังซ่อมยศว่าสั้นซ่อมรถอยู่นะครับก็เคดดี้ก็มาบอกซีซ่านะครับว่ามีไผมาหานะเขาไปหาเพิ่นแน่เพิ่นว่ามีข่าวอหยังมาบอกแล้ว CJ กับเคดดี้นะครับก็ได้มีโอกาสคุยกันนะครับแล้วก็เคดดี้ก็ถาม CJ ว่าอ้ายสวีทสิเป็นจังใดแน่มื้อใดเพิ่นสิได้ออกมา CJ ก็บอกว่าอ้ายก็บ่ฮู้คือกันอ้ายก็พยายามพาให้เพิ่นออกมาได้อยู่แต่ว่าตอนนี้นะก็ขอเวลาแน่แล้วก็เคดดี้ก็ให้กำลังใจ CJ นะครับโอเคอ้ายระวังโต้เด้อซุมเฮาบ่อยากเสียอ้ายไปอีกคนเลยเด้แล้วก็ซีซ่าก็มาบอกกับ CJ ว่ามีรถอยู่นำท่าเรือนะไปเฮาสิไปปล้นเอานำกันเอามาให้ลูกค้าลูกค้าอยากได้ปะไปตอนนี้เลยแหละเฮาสิบ่เสียเวลาเดี๋ยวพวกมันสิมาเอาก่อนพวกมันใดก็บ่ฮู้แต่ว่าเฮาสิไปเอาตอนนี้แหละไปเอาก่อนมันโหลดชิงหนามันเลยแล้วก็ให้เราขับรถมาที่ท่าเรือเลยนะครับก็จะมีเครนคันใหญ่เลยทีเดียวนะครับก็ให้เรามาที่จุดสีแดงนี่นะครับเพื่อที่จะขึ้นเครนนะแต่ว่าซีซ่าไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าซีซ่ากลัวความสูงนั่นเองนะครับแล้วก็ให้เราบังคับเครนนี่นะครับกดตัว Z เพื่อที่จะเอาเครนอันนี้ลงนะครับก็คือแม่เหล็กนั่นแหละนะครับแล้วก็กดปุ่ม C เพื่อที่จะยกขึ้นนะครับแล้วก็ให้เรายกตู้คอนเทนเนอร์นี่นะครับที่มีรถอยู่นะครับมาไว้ให้ซีซ่าดูเลยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะเลือกอันไหนนะครับโอ้แล้วก็กดปุ่ม WASD นะครับเพื่อที่จะขยับเครนคันนี้ให้เดินหน้าถอยหลังนั่นเองนะครับแล้วก็ให้เรามาวางตู้คอนเทนเนอร์ให้ตรงจุดสีแดงเลยนะครับเพื่อที่จะให้ซีซ่ามาดูนะครับว่าอยากจะได้รถคันไหนนะครับถ้าไม่ใช่ซีซ่าก็จะบอกว่าบ่แมนรถคันนี้คันนี้บ่แมนแล้วก็การวางรถนะครับก็วางให้นิ่มๆด้วยนะครับถ้าแบบว่าปล่อย จากที่สูงนะครับรถก็จะระเบิดนะครับถ้าไปเปิดกดตัว R ก่อนนะแล้วก็คันที่ใช่นะครับก็จะเป็นคันนี้เลยนะครับก็อย่างเท่เลยนะครับซีซ่าก็ขับออกมาอย่างนิ่มนวลนะครับเพราะว่าไม่อยากให้มีรอยขีดข่วนนะครับลูกค้าไม่อยากจะได้นะครับถ้ามีรอยขีดข่วนแล้วนะครับแล้วก็จะมีคนที่อยากจะได้รถเหมือนกันนะครับเข้ามาบุกเลยทีเดียวนะครับก็จะขับรถคันนี้มาแล้วก็มาบุก CJ กับซีซ่าเลยนะครับแล้วก็ให้เรามาจัดการพวกนี้เลยนะครับแล้วก็ปกป้องซีซ่าด้วยนะครับนี่ระเบิดอย่างเท่เลยนะครับซุมนี่มันก็มาแต่อยู่ดีๆก็มาบุกซุมเฮาได้จังใดแล้วก็พอเราจัดการหมดแล้วนะครับเราก็ขึ้นรถไปกับซีซ่าเลยนะครับเพื่อที่จะเอารถไปไว้ที่โชว์รูมของเรานั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเอามาไว้ที่อู่ของเราก่อนนะครับแล้วก็ผมขอแก้ไขนิดนึงนะครับไอที่ไอวางคานะครับผมขอเปลี่ยนจากอู่รถกลายเป็นโชว์รูมนะครับเพราะว่าผมพูดผิดไปนะแล้วก็ท่าเรือตรงนี้นะครับก็จะมีภารกิจเสริมในการเอารถมาขายนั่นเองนะครับก็เอารถตามที่เขา list มาเลยนะครับก็จะเป็นชื่อรถที่เขาต้องการนะครับก็จะเป็นภารกิจเสริมอีกหนึ่งนะครับก็พอเราได้รถมาแล้วนะครับก็ให้เราเอามาไว้ที่จุดสีแดงบนเรือตรงนี้เลยนะครับก็ภารกิจนี้ก็จะมีผลต่อ save ของเราด้วยนะครับถ้าไม่ทำ save ของเราก็จะไม่ 100% นะครับ ภารกิจต่อไปนะครับ CJ ก็ตกใจเลยทีเดียวนะครับอยู่ดีๆก็มีซีซ่ามาเตะรถนะครับแล้วก็ซีซ่าก็มาโวยวาย CJ ฟังนะครับว่าข่อยได้รถคันนั้นแล้วแต่ว่ามันหูโตสกอนข่อยเลยบ่ได้ลักรถคันนั้นไปข่อยก็เลยมาจมให้เจ้าฟังอยู่นี่ล่ะข่อยสิจังใดล่ะข่อยลักรถบ่ได้เตะที่แม่งรถ CJ ก็บอกว่าใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวอ้ายสิจัดการให้เองมันสิยากอิหยังทำมันลักรถนั่นนะโอเคจัดการนี่ข่อยในอ้ายข่อยศูนย์คักเลยตอนนี้นะแล้วก็จากนั้นให้เราขับรถคันนี้เลยนะครับก็จะเป็นรถที่สามารถปล่อยลวดหนามได้นั่นเองนะครับก็คือให้เรากดตัว R เพื่อปล่อยลวดหนามนะครับแล้วก็ให้เราตามรถคันที่เราต้องการนะครับแล้วก็ปล่อยลวดหนามดักหน้าไว้เลยนะครับแล้วก็เจ๊คนนี้ก็จะออกมาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ CJ ก็จะโทรหาซีซ่านะครับว่ามันสิยากอีหยังเดี๋ยวขอซ่อมรถสก่อนมันขับเมื่อบ่ได้บกอายลืมเอารถมาจูงนำแล้วหลังจาก CJ ซ่อมรถเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราขับรถมาที่อู่ของ CJ เลยนะครับภารกิจนี้ก็จะสำเร็จไปเลยนะครับก็มีพังๆนิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะครับ CJ ก็ใช้พลังวิเศษในการซ่อมไปเลยทีเดียวนะครับแล้วภารกิจปล้นรถก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถมาเก็บเงินตรงนี้ได้นะครับก็จะหมุน360องศาตรงนี้นะครับก็สามารถมาเก็บได้ทุกเมื่อเลยนะครับก็สูงสุดอยู่ที่ 8,000 เหรียญนั่นเองนะครับ แล้วนี่ก็คือภารกิจส่งของของเมืองที่ 2 นั่นเองนะครับหรือว่าเมืองซานเฟียโรนะครับก็จะเป็นรถมอไซค์คันนี้เลยนะครับก็เป็นคันเท่ๆคันนี้นะครับแล้วก็ให้เราไปส่งของเหมือนเดิมนะครับก็เหมือนการส่งของของเมืองที่ 1 เลยนะครับก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับก็จะมีวงกลมแล้วก็ให้เราส่งของนั่นเองนะครับก็แค่นี้แหละครับสำหรับภารกิจนี้นะแล้วก็ภารกิจนี้นะครับก็มีผลต่อ save ของเราด้วยนะครับถ้าไม่ทำ save ของเราก็จะไม่ 100% นะครับผมก็รางวัลก็เหมือนเดิมนะครับก็เหมือนกับภารกิจส่งของของเมืองที่1นะครับหรือว่าเมืองลอสซานโตนั่นเองนะ